เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดการ์ดนะครับจากการแลกเชลนะครับ ซึ่งแลกเชลครั้งนี้ก็ สองหมื่น cash นะครับก็ สองร้อย บาทนะครับ ก็ไอเทมที่ได้มาใบเดียวเลยครับ อย่างเดียวเลยนะครับ เป็นการ์ดลุ้นนะครับเป็น World Legend บวกหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เป็น อี ซี Best สิบ บวกห้าเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะคุ้มนะครับ น่าจะแสงม่วงแบบกระจุยกระจายอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ ชอบเลยเหมือนกัน เพราะว่าทำ full team บวกห้าขึ้นไปอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ได้ World Legend ก็เป็นโรนัลโดแล้วกัน อี ซี บวกห้านะฮะ โรนัลโดเบลก็ได้ มา Best สิบ จะเป็นยังไงกัน สองร้อย บาทครั้งนี้ มา ไปครับ ป้ามเปาเลต้า อู้ได้ตำนานนะครับ แต่เป็นตำนานที่ โอ้โห ราคาถูกว่ะ ผมว่าได้ อี ซี บวกห้ายังแพงกว่ามั้งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เสียดายว่าอยากได้บวกห้ามากกว่านะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ เปิดได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะครับทุกคน